แล้ว Citroen คันนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาเข้ากับเจ้านี่ครับ รู้จักกันไหมเอ่ย ตัวนี้คือ Citroen นะครับแบรนด์ Citroen Citroen ตัวนี้เป็นตัว Jumper นะครับคือเป็นรถตู้หลังคาสูงด้วย Jumper นะครับจะมีตัวหลังคาเตี้ยและหลังคาสูงครับตัวนี้หลังคาสูงก็คือจะสูงกว่าบนอีก ตัวหลังคาเตี้ยนะครับก็อยู่ประมาณขอบกระจกแค่นั้นแหละคันนี้นะครับเป็นรถขับหน้านะเป็นรถขับหน้าแล้วช่วงล่างด้านหลังก็เป็นคานก็ไม่มีการขับเคลื่อนอะไรครับมีขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวแต่ปัญหาลูกค้าคันนี้คือว่าเขาบอกว่า มันไม่นิ่งเลยครับมันมีการยุยยุยโยนโยนมากถ้าทำโช้คแข็งมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวแข็งตึงตังเกินไปขับไม่สบายครับพอทำโช้คนิ่มก็ย้วยตามอีกครับเพราะว่าอย่างที่บอกรถตู้มันมีน้ำหนักเยอะครับและมีความแปรผันของน้ำหนักได้เยอะมากคนนั่งเยอะคนนั่งน้อยมีผลมีผลหมดเลยครับคันนี้ทำช่วงล่างมาแล้วเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับจากฮอตบิทแล้วก็แปลงนะครับจากที่แหนบเป็นคอยสปริงมาแล้ววันนี้อยากเป็น zlink ครับจัดให้ครับเพื่อจะลดความโยนครับลดความกระด้างพร้อมกับรีวาลโช้คใหม่ทั้งสี่ต้นเลยครับเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวพามาชมกันครับทีละข้อเลย
อันนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาติดตั้งตัว zlink กับเรานะครับ มาถึงนะครับก็เอาขึ้นเลยครับ ครั้งแรกที่เจอเลยนะครับ แอบหวั่นใจเหมือนกันว่าจะขึ้นฮอยได้ไหม เพราะว่ารถมันค่อนข้างใหญ่และสูงมากครับ เพราะกลัวหนึ่งฮอยจะรับน้ำหนักไม่ไหว สอง ความสูงรถจะชนหลังคาหรือเปล่า แต่ก็ได้ครับ มาถึงนะครับเราก็ทำการสร้างจุดก่อนเลยนะครับ เพราะคันนี้อย่างที่บอกลูกค้าเปลี่ยนจากระบบแหนบนะครับไปมาเป็นคอยสปริงแล้วทำให้ช่วงล่างมันไม่เหมือนเดิมกับรถ standard ครับ ก็ต้องหาจุดหรือหาตำแหน่งกันใหม่ครับ แล้วก็ได้ถอดโช้คอัพไปแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีรีวาลโช้คหลังด้วยครับ อันนี้เป็นขาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อยู่บริเวณหลังคอยสปริงครับ ซึ่งคอยสปริงตรงนี้ลูกค้าทำมาก่อนแล้วนะครับ ก็คือมีสร้างจุดให้คอยสปริงอยู่ อันนี้จะเป็นหน้าตานะครับ เมื่อเราสร้างจุดเสร็จก็คือจุดจับซ้ายขวาและจุดยึดตรงกลางนะครับ แล้วก็พร้อมทำสีกันสนิมครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับ ก็คือจุดสร้างทั้งหมดเลยครับ ซ้ายขวาบริเวณหลังสปริง แล้วก็จุดตรงกลาง เมื่อทำสีกันสนิมเสร็จนะครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับ โดยในการสร้างจุดจับนะครับ ก็ต้องดูตำแหน่งต่างๆนะครับ เพื่อให้การใช้งานเป็นไปได้อย่างปกติครับจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มทำการรื้อโช้คอัพหน้าต่อครับ ในระหว่างที่กำลังทำโช้คหลัง ในการรื้อโช้คหน้าของคันนี้นะครับ ค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวหัวโช้คนะครับ มันจะอยู่ด้านในตัวรถ เราต้องรื้อคอนโซลด้านล่างของตัวรถเหมือนกันครับ เพื่อทำการปลดโช้คลงมา ซึ่งใช้เวลามากๆเลยครับ จากนั้นเราก็เริ่มรื้อโช้คนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คจาก Hotbit นะครับ เป็นตัว sub tank แต่ปรับไม่ได้ เพื่อจะรีวาลใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งาน และเข้าปรับจูนเข้ากับตัว zlink ของเราด้วยครับ อันนี้ก็เป็นการเรียงชิมวาลใหม่ เมื่อติดตั้งตัววาล์วเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วอัดแก๊สเข้าแล้วจะออกมาแบบนี้เลยครับ ซึ่งก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าของเดิมก็มามอมอยู่ อันนี้จะเป็นโช้คหลัง อันนี้ก็จะเป็นโช้คหน้าครับ ซึ่งโช้คหน้าซ้ายขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครถอดก็ mark กันดีๆด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นใส่ผิดข้างก็ต้องรื้อกันใหม่ อันนี้ก็เป็นโช้คหลังติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะดูสะอาดขึ้น ดูใหม่ขึ้น เพราะว่าก็เช็ดทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ ของร้านเราเพื่อเป็นการยืนยันว่าเฮ้ยรีวาลจากร้านเราแล้วนะ feeling มันประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับ ก็สวยครับ สติกเกอร์เราก็ดูดี ดูเข้ากับสีโช้คดีครับ เมื่อขั้นตอนรีวาลโช้คเสร็จทั้งหน้าหลังนะครับ เราก็เริ่มเข้าประกอบตัว zlink นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ ชนิด ball joint แขนกลมครับ เพื่อให้ดูกลมกลืนและเนียนเข้ากับตัวรถ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วออกมาแบบนี้เลย ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็คอยเช็คงานนะครับ แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็ควบคุมคุณภาพในการติดตั้งทั้งหมดครับ อันนี้ก็จะเป็นการยึดน็อตตัวกลางนะครับ ด้วยน็อตล็อกอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้มีแรงบิดตัวและทำให้น็อตมันคลายตัวได้ครับ เพราะว่ารถตู้เองจะมีแรงบิดตัวค่อนข้างสูงครับ
มีการทดสอบนะครับ การใช้งานหลังจากติดตั้งไปแล้ว คันนี้นะครับ มีการรีวาลสี่ต้นนะครับ โช้คเดิมเขาเป็นโช้คจากฮอตบิทนะครับ เรารีวาลใหม่เป็นสไตล์ของเราเอง แล้วก็ติดตั้งตัว zlink นะครับ เป็นแบบชนิด ball joint แบบเชื่อมแขนสีดำนะครับ สำหรับ Citroen คันนี้ มีการทดสอบนะครับ feeling แรกเลยนะ รอยตะเข็บเล็กๆนะครับ รอยต่อเล็กๆอ่ะ คือถ้าวิ่งไม่วิ่งไม่เร็วมากนะครับ แทบจะไม่รู้สึกเลยด้านหลัง มันจะค่อนข้างเนียนไปกับรถเลย แล้วพอเรื่องคอสะพานรอยต่อถนนนะครับ ความตึงตังนะครับ ลดลงกว่าเดิมเยอะมาก อาการแบบรถส่ายหรือการแบบเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ รถจะนิ่งแบบ นิ่งมากครับ จบรอบไวมาก คือไม่มีการโยกซ้ายขวาเลย นิ่งเหลือเชื่อเลยครับ ด้วยที่น้ำหนักรถที่มันใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะรถมันสูงนะครับ แต่การแกว่งกับการโยนแทบจะไม่มีเลย สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักตัว Citroen Jumper นะครับ Citroen Jumper จะเป็นรถตู้ ค่อนข้างใหญ่ ผมมองว่าอีกนิดนึงจะเป็นมินิบัสอยู่แล้วครับ มีความแบบใหญ่โตมาก นี่ห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ผู้คนขับ คือเนี่ยที่เท้าแขนยังอยู่ห่างจากตัวรถเลยเนี่ยลองดูเลยมันมี space เยอะมากครับ ใครที่ตัวใหญ่นะครับ หรือชอบความกว้างขวางผมว่าหนึ่งเป็นเป็นทางเลือกหนึ่งที่โอเคเลยครับ และอย่างหนึ่งเครื่องยนต์เองก็ค่อนข้างแรง รถใหญ่โตมีน้ำหนักเยอะ แต่ว่าการใช้งานไม่อืดเลยครับ ลูกเล็กหรือว่าแบบอยากเดินในรถอย่างนี้สบายเลยครับ กว้างจริง ส่วนของแต่งล่าไหลนะครับ ก็ต้องเป็นอู่เฉพาะทางหน่อย เพราะว่าด้วยตลาดบ้านเราไม่ค่อยนิยมแบรนด์ Citroen เท่าไหร่นะครับ แต่มันก็มีคนทำได้ หรือถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบขายต่อได้ราคาดี หรือเอ่อซ่อมง่ายค่าซ่อมถูกเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าในยุโรปเองในต่างประเทศเองอ่ะตัว Citroen นี่จะได้โดนใช้ในพวกแบบรถพยาบาลรถกู้ภัยรถตำรวจอะไรพวกนี้ครับที่เราเห็นในหนังอ่ะก็จะเป็น Citroen ให้เยอะในโซนยุโรปนะครับ ต้องบอกว่าหลังทำไปแล้วนะครับมันมีความนวลครับนวลและเนียนมากพวกรอยตะเข็บพวกนี้ครับที่เป็นซีเมนต์เนี่ยคือแบบ แทบจะไม่รู้สึกเลยนะ เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วประมาณสี่สิบห้าสิบนี่คือเนียนเลยครับพวกคอสะพานคือจบไวมากจังหวะโยกรถคือแบบนิ่งเลยคือโยกปุ๊บกลับมาปะคือรถนิ่งเลยไม่มีการแบบโยกซ้ายโยกขวาแล้วค่อยจบใครที่ใช้รถประเภทนี้นะครับอยากให้รถนิ่ง สนใจมาคุยรายละเอียดได้ครับเพราะว่าจริงๆรถรถตู้แต่ละคันนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างหรือปรับปรุงช่วงล่างมาแล้วค่อนข้างเยอะนะครับแล้วบางครั้งมันมีการแปลงไปแล้ว มันก็ต้องมาคุยกันเรื่องหน้างานอีกทีกับความต้องการอีกทีครับเพราะว่าคันนี้หลักๆเลยลูกค้าบอกว่าเขาจะเดินทางกับคุณแม่ซึ่งคุณแม่อายุเยอะแล้วแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาโดนประจำคือโดนบ่นครับว่ามันเด้งและมันตึงตังมากแล้วอีกอย่างนึงที่เขาเจอประจำเขาบอกว่าเวลาขับสองคนก็ต้องไปลดลมลดแก๊สนะครับในกระบอกโช้คแล้วพอนั่งกันเยอะต้องไปอัดแก๊สอีกการว่าจะเดินทางครั้งหนึ่งอัดไปอัดมาอยู่ครับแล้วจะรู้สึกเซ็งในการใช้รถและอาการตึงตังก็จะเยอะแต่ตอนนี้คือเรารีวาวให้ใหม่พร้อมทั้งติด zlink เข้าไปครับอาการผมว่าค่อนข้างนั่งสบายเลยครับขับง่ายด้วยคุมรถ control รถง่ายมาก ใครนะครับอยากได้สไตล์นี้หรืออยากได้สไตล์ไหนลองคุยนะลองโทรเข้ามาคุยได้ครับเรายินดีให้คำปรึกษา คันไหนทำได้ทำไม่ได้จริงๆคันนี้นะครับ Citroen คันนี้เป็นรถขับหน้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นเป็นคานแข็งที่แบบไม่ได้เป็นเพลาขับนะครับเป็นคานแข็งธรรมดา พวกกลุ่มรถเก๋งในบ้านเราก็จะเป็นระบบนี้กันเยอะถามว่าติดได้ไหมจริงๆมันติดได้นะแต่ว่ามันต้องแปลงเยอะถ้าคุณคิดว่าเอ้ยคุณชอบรถประเภทนั้นประเภทนี้แล้วแบบอยากติดจริงๆอ่ะมาคุยกันครับผม ถ้าไม่ได้ลำบากจนเกินไปผมจะทำให้เพราะคันนี้จริงๆก็แปลงค่อนข้างเยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือก็คุ้มค่าอยู่ครับ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า Citroen Jumper คันนี้นะครับตัวนี้ตัวหลังคาสูงด้วยลูกค้านะครับก็มาติด zlink นะครับเป็นตัว ball joint สีดำแบบเชื่อมนะครับแล้วก็รีวาลโช้คใหม่สีต้นเลยครับทั้งหน้าและหลังมาจากฮอตบิทนะครับตอนนี้เรารีวาลให้ใหม่เป็นสไตล์ของเราเองคันนี้นะครับติดตั้งเสร็จแล้วรับรองว่าไม่มีบ่นแน่นอนครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ตอนแรกที่ลูกค้ามาลูกค้าบอกเลยว่าคนนั่งหลังบ่นครับนั่นคุณแม่เขาเองแต่ติดไปแล้วนี้ผมมั่นใจเลยครับว่าความบ่นน่าจะหายไปเพราะว่าจากที่ได้ทดลองขับนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาท่อนะครับรอยต่อถนนถนนคอนกรีตนะครับคอสะพานหรือแม้แต่กับรถยูเทิร์นไวๆนะครับโยกรถเร็วๆเปลี่ยนเลนนิ่งขึ้นมากครับมีความนวลมากขึ้นนวลแต่ไม่ย้วยครับโค้งดีครับไม่ยวบยาบแน่นอนใครมีรถสไตล์นี้นะครับหรือสไตล์ไหนอยากให้เราแก้ไขให้ติดต่อมาได้เลยครับเราจัดการให้เองครับขอบคุณครับ